สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาฟิสิกส์กับอาจารย์พรเทพทองตั้งนะครับ ใน อี พี นี้นะครับต่อจากคราวที่แล้วยังคงเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่วิถีโค้งเหมือนเดิมนะครับแต่ อี พี ที่แล้วเนี่ยพูดถึงการเคลื่อนที่วิถีโค้งที่เป็นวงกลมใช่ไหมครับลักษณะของมันก็คือเวลาโค้งเนี่ยจะต้องมีรัศมีที่มันคงที่นะครับอ่ะ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่เจ็ดบทที่เจ็ดแล้วนะฮะพูดถึงการเคลื่อนที่วิถีโค้งเหมือนกันแต่เป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้งแบบ projectile นะครับเด็กๆอาจจะเคยได้ยินชื่อและก็เคยศึกษามาบ้างแล้วนะครับ projectile นะฮะวิถีโค้งแบบนี้เป็นอย่างไงนะฮะการเคลื่อนที่วิถีโค้งเป็น projectile เนี่ยนะครับจะมีแนวการเคลื่อนที่เป็นโค้งในลักษณะโค้งแบบพาราโบลานะครับเด็กๆอาจจะต้อง ย้อนรื้อฟื้นไปในวิชาคณิตศาสตร์นิดนึงว่าลักษณะของพาราโบลาเป็นยังไงนะฮะถ้าให้ให้ให้อาจารย์พูดเร็วๆก็คือว่า ถ้าเกิดดูความสัมพันธ์ของมันเนี่ยเราจะพบว่า y เนี่ยมันจะแปรผันตรงกับ x กำลังสองนะครับอันนั้นคือก็คือกราฟของพาราโบลานะฮะ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบ projectile อย่างที่บอกก็คือว่าหนึ่งคือเป็นลักษณะวิถีโค้งที่เป็นโค้งแบบพาราโบลานะครับโดยทั่วไปแล้วในระดับม.ปลายนะครับจะเป็นพาราโบลาที่ ไม่ต้องคิดหรือเรา ละเลยเรื่องของแรงต้านอากาศออกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่มันอยู่ในอากาศฮะมันกำลังเคลื่อนที่อยู่ในอากาศฮะมันจะมีแรงกระทำอยู่แค่แรงเดียวเท่านั้นก็คือแรง เอ็ม จี ครับซึ่งกระทำอยู่ในทิศ ทิศแนวดิ่งก็คือทิศลงในแนวดิ่งนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่วิถีโค้ง projectile เนี่ยจะมีลักษณะการเคลื่อนที่เป็นสองมิตินะครับก็คือมี ปริมาณที่เกิดขึ้นในแนวแกน x และเกิดขึ้นในแนวแกน y พร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จะนำมาใช้ในการ transfer ปริมาณระหว่างแกน x กับแกน y หรือแนวแนวราบกับแนวดิ่งนะครับก็คือตัวเวลาที่มันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน นะครับ และถ้าเป็นการเคลื่อนที่วิถีโค้ง projectile ในแนวราบเราพบว่ามันไม่มีแรงกระทำ เพราะว่าแรงที่กระทำมีอยู่แรงเดียวถูกไหมก็คือแรง เอ็ม จี ซึ่งมันอยู่แนว อยู่แนวดิ่งไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวราบเราถือว่าไม่มีแรงกระทำพอไม่มีแรงกระทำปุ๊บแรงลัพธ์ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมพอแรงลัพธ์เป็นศูนย์ปุ๊บมันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับสมการของการเคลื่อนที่ในแนวแกน x ก็จะใช้สมการว่า เอส เอ็กซ์ เท่ากับ วี เอ็กซ์ ที นะครับหรือ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ก็ได้นะครับเพราะว่าในแนวแกน x ความเร็วมันคงที่ วี เอ็กซ์ กับ ยู เอ็กซ์ ก็เท่ากันส่วนแกน y ครับในแนวดิ่งแนวดิ่งเนี่ยมันก็ที่ด้วย แรงที่กระทำก็คือแรง เอ็ม จี เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเร่งขึ้นมาก็คือค่า g ความเร่งเท่ากับค่า g มันจะมีสมการที่ใช้ได้ก็คือถ้าเป็นแกน y ก็จะมี vy เท่ากับ uy บวก gt สมการนี้ใช้ได้นะส่วนที่สองครับ sy เท่ากับ uyt บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองใช้ได้ครับ ส่วนที่สามคือ sy เท่ากับ vyt ลบหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองนะครับและสมการที่สี่ครับคือ vy กำลังสองเท่ากับ uy กำลังสองบวก สอง g sy นะครับเรื่องของการแทนเครื่องหมายนะครับก็เป็นไปตามหลักการของการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับการเคลื่อนที่แนวดิ่ง อันนี้ก็จะใช้สมการเหล่านี้ในการ คำนวณและแก้ปัญหาโจทย์นะครับ โอเคครับเอ่อเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับที่เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะว่า ถ้าเกิดเป็นลักษณะการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์เนี่ยเราจะแก้ปัญหามันอย่างไร นะอ่ะฝึกทำนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะลองทำก่อนก็หยุดวิดีโอไว้แล้วก็ลองฝึกทำดูนะครับ ข้อที่หนึ่งครับเราทำการดีดวัตถุให้เคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์นะครับ เคลื่อนที่โพรเจคไทล์จากจุด A ครับก็คือ จุดนี้ฮะ อ่า บนพื้นบนพื้นระดับห่างจากกำแพง ห่างจากกำแพงตรงนี้เป็นระยะ L ครับนี่ห่างจากกำแพงตรงนี้เป็นระยะ L ด้วยความเร็วต้นก็คือตัวตัวนี้ตัว V นะครับทำมุมต้องทำมุมกี่องศาก็คือมุมตัวนี้ฮะมุมเซตาตัวนี้ครับ กี่องศาจึงจะชนกำแพงอย่างตั้งฉากพอดี จึงจะชนกับกำแพงอย่างตั้งฉากพอดีเด็กๆครับมันมี keyword สำคัญอยู่ตรงนี้ฮะ ชนกำแพงอย่างตั้งฉากพอดีคำว่าชนตั้งฉากพอดีหมายความว่าอะไรเวลามันเคลื่อนที่ขึ้นไปเนี่ยฮะมันจะโค้งไปเรื่อยๆถูกไหม พอมันโค้งไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยถ้ามันชนตั้งฉากปุ๊บแสดงว่าตรงนั้นคือจุดที่สูงที่สุดถูกไหมฮะ และจุดที่สูงที่สุดเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจากโค้งขึ้นเป็นโค้งลงละ อ่ามันจากจากเคลื่อนที่ขึ้นเป็นเคลื่อนที่ลงแล้วเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้คือจุดที่สูงที่สุดนะฮะอ่าเราเรียกว่าจุดสูงสุดตัวนี้นะ จุดที่สูงที่สุด ด้วย keyword คำนี้ครับคือคำว่าชนกับกำแพงในแนวตั้งฉากพอดีนะครับอ่ะคราวนี้มาดูต่อ ขอให้หาอะไรครับมุมเซตา ถ้าโจทย์ข้อนี้ไม่มีกำแพงมากั้นมันจะไปไหนต่อครับ อ่ะมันก็จะโค้งมานี่ถูกไหม จะโค้งมานี่แล้วตกบนพื้นถูกไหม แล้วตกบนพื้นนะครับ จากตำแหน่งเริ่มต้นมาตำแหน่งตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันก็คือตำแหน่งที่มันตกกับตำแหน่งที่มันถูกยิงขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นระดับเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีความสูง ถูกไหม เอส วาย มันจะเท่าเดิม S เอ่อโทษ เอส วาย มันจะเป็นศูนย์นะฮะตำแหน่งตัวนี้กับตำแหน่งตัวนี้ เอส วาย จะเป็นศูนย์เพราะไม่มีความสูงนะครับเด็กสามารถ อันที่หนึ่งครับ หาเวลาก่อนก็ได้เพราะเวลาคือตัวเชื่อมระหว่างปริมาณในแนวแกน x กับปริมาณที่เกิดขึ้นในแนวแกน y นะครับอ่ะข้อที่หนึ่งคือ หาเวลานะครับ เวลาจาก A ไป B ก็ได้ อ่ะเวลาจาก A ไป B นะ เวลาจาก A ไป B ครับ ซึ่งก็ใช้ว่า เอส วาย เท่ากับ ยู วาย ที บวกหนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง ทีนี้ เอส วาย มันเป็นศูนย์ครับ ส่วน ยู วาย เนี่ยต้องมาดูครับเนื่องจากว่า u เนี่ย มันเอ่อก็คือตัว v ตัวนี้ถูกไหม อ่ะเราอาจจะต้องแยกเวกเตอร์ครับมาเป็น uy ตัวนี้ uy เท่ากับ v sin เซตาถูกไหมนี่คือเซตา ส่วนมาทางแนวราบครับก็จะเป็น ux ซึ่งเท่ากับ v cos เซตา นะครับ อ่ะทีนี้ uy ของเราแทนด้วย v sin เซตาคูณ t บวกหนึ่งส่วนสอง g เป็นลบนะฮะ เพราะว่า ค่า g เอ่อ g เนี่ยมันมีทิศลงแบบนี้ แต่ u เนี่ย uy มันขึ้นนะฮะมันสวนทางกันเราให้มันติดลบนะครับ แล้วก็ t กำลังสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวแปรที่เราต้องการคือตัวเวลาใช่ไหมครับ ในคณิตศาสตร์เนี่ย เรา คณิตศาสตร์ก็ห้ามเอาตัวแปรหารตลอดนะครับเพราะเขาถือว่าตัวแปรอาจจะเป็นศูนย์ได้ ซึ่งเอาศูนย์หารตลอดไม่ได้นะครับแต่ตัวแปรของเราในที่นี้คือเวลาครับ ตัวเวลาเนี่ยเรารู้แน่นอนว่าเมื่อมันเดินไปแล้วครับมันจะไม่เป็นศูนย์แน่นอนถูกไหม เวลาไม่เป็นศูนย์แน่นอนเพราะฉะนั้นเราสามารถ ใช้ตัว t หารตลอดได้เลยครับอ่าเราก็จะตัดตัว t ได้ หนึ่งตัวถูกไหม และย้ายข้างครับก็จะได้ว่า t เท่ากับ สอง u นะครับ sin เซตาส่วน g นะ t เท่ากับ สอง u sin เซตาส่วน g นี่คือเวลาจาก A ไป B นะ เวลาจาก A ไป B อ่ะ เวลาจาก A ไป B อันนี้ ถ้าเกิดว่ามันมาถึงจุดสูงสุดแล้วฮะคือแค่ C ครับ มาถึงแค่ C ถ้า A ไป B เนี่ย มันคือเวลาเท่านี้ ถ้า A ไป C มันก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหม มันคือครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่ง ทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาอีกก็คือว่ามันกำหนดตัว L มาให้ตัว L เป็นระยะตามแนวแกน x นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้สมการแกน x มาช่วย อ่ะสมการที่จะใช้ก็คือสมการอันที่สองคือ เอส เอ็กซ์ ครับ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าหนูวัดจากอะไรฮะ เอส เอ็กซ์ จาก A ไป B ฮะ เอส เอ็กซ์ จาก A ไป B ถ้า เอส เอ็กซ์ จาก A ไป B ก็ต้องใช้เวลาจาก A ไป B ถูกไหม อ่าแล้ว เอส เอ็กซ์ จาก A ไป B เนี่ยมันก็คืออะไรครับ เอ่อถ้าเกิดว่าวัดจาก A ไปตรงนี้ถึงกำแพงก็คือ L ถ้าวัดจากนี้ไปตรงนี้ก็คืออีก L หนึ่งถูกไหม มันจะได้ เอส เอ็กซ์ เป็น สอง แอล อ่ะจะได้ เอส เอ็กซ์ เป็น สอง แอล แล้ว ยู เอ็กซ์ ครับก็คืออะไรฮะก็คือ v cos เซตา อ่ะแล้วก็คูณกับ คูณกับอะไรฮะคูณกับ t t ก็คือ t ก็คือ สอง u sin เซตาส่วน g ถูกไหม t ก็คือ สอง u sin เซตาส่วน g นี่คือ t นะ นี่คือ t จากนั้นครับ อ่ะ ตรงนี้ต้องเป็นตัว ตัว v เนาะ สอง v sin เซตาส่วน g นี่ก็ดึงตัวร่วมออกมานะครับเป็น เอ่อ สอง แอล เท่ากับ v กำลังสอง ส่วน g คูณกับสอง sin เซตา cos เซตา ถูกไหมครับ อันนี้ก็จัดรูปตัวแปรฮะจัดรูปตัวแปร อาจารย์จัดรูปตัวแปรแบบนี้เพื่อให้เด็กๆสังเกตว่า ตรงนี้ครับมันมีส่วนที่เป็นตรีโกณมิติ อ่าตรีโกณมิติตัวร้ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ เราจะเห็นว่ามันมีทั้งฟังก์ชันไซน์และฟังก์ชันคอสอยู่ด้วยกันอาจจะแก้ปัญหา แก้สมการยากนะครับเราต้องรวบไปเป็นสมการเดียวฟังก์ชันเดียวนะครับ มันมีเอกลักษณ์ตรีโกณมิติอยู่อันหนึ่งครับที่บอกว่า สองไซน์เซตาคอสเซตาครับมันคือ อ่าโอเคอาจารย์ได้ยินแล้ว สองไซน์เซตาคอสเซตาเนี่ยฮะ มันคืออะไรฮะมันคือ ไซน์สองเซตาครับ อ่าไซน์สองเซตาคือสองไซน์เซตาคอสเซตาอันนี้คือ อันเดียวกันนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของตรีโกณมิตินะตรีโกณมิติตัวร้ายนะ นะครับอ่ะทีนี้เราก็ย้ายข้างไปนะครับก็จะกลายเป็น ไซน์เซตา ไซน์สองเซตาเท่ากับ สอง แอล จี ส่วน V กำลังสอง สอง แอล จี ส่วน V กำลังสองทีนี้เราจะหาเซตาใช่ไหมครับต้องถอดออกมาก่อนนะต้องถอดมาทั้งชุดก่อนนะ ถอดมาทั้งชุดก่อนเป็นสองเซตาครับคือ อาร์คครับอาร์คไซน์ไซน์กำลังลบหนึ่งฮะ สอง แอล จี ส่วน V กำลังสอง นี่อาร์คไซน์ แต่ต้องการแค่เซตาเดียวครับ ต้องการแค่เซตาเดียวเพราะฉะนั้นก็ย้ายสองไปหารก็จะได้ว่าเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณกับ อาร์คไซน์ ไซน์กำลังลบหนึ่งนะ สอง แอล จี ส่วน V กำลังสองนี่ครับ ก็ได้คำตอบออกมาเห็นไหมเด็กๆคนไหนได้คำตอบตรงกับอาจารย์บ้างนะครับยินดีด้วยนะครับ ที่ได้คำตอบตรงกันนะ แสดงว่าเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ ในการหาคำตอบเรื่องโปรเจกไทล์ข้อนี้นะครับ เอ่อจะเห็นว่า วิชาฟิสิกส์นะครับเราก็ทิ้งไม่ได้เลยกับคณิตศาสตร์นะครับ มันจะต้องมีความรู้พื้นฐานด้วยนะ ตรีโกณมิติเอ่ยเลขาคณิตเอ่ยนะครับที่จะต้องเอามาใช้ต่อนะครับโอเคครับอ่ะทีนี้ไปดู ข้อที่สองกันนะครับโปรเจกไทล์ในรูปแบบที่สอง เขาบอกว่า ก้อนหินเคลื่อนที่จากเนินนะครับ ดังรูปด้วยความเร็ว v นะครับ v ตัวนี้ก็คือตัว u นั่นเองนะถูกไหม ก็คือตัว u นั่นเองนะครับทำให้เรางงเนาะ ก็คือตัว u เคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดอ่านี่มันจะเคลื่อนที่โค้งๆถูกไหม โค้งๆมาแล้วก็ตกลงมาอย่างนี้อ่ะ หากก้อนหินเคลื่อนที่ถึงจุดสูงสุดนะครับระยะสามสิบเมตร สามสิบเมตรนี่จากพื้นระดับหมายความว่าจากนี้ถึงนี้นะฮะนี่คือสามสิบเมตร แต่จากนี้แหละฮะถึงนี้เป็น ยี่สิบเมตรถูกไหม จากพื้นระดับถึงจุดสูงสุดคือสามสิบเมตรจากตัวนี้ ขึ้นไปตัวนี้คือ ยี่สิบเมตรนะครับ ตัวนี้ขึ้นไป ยี่สิบเมตร นะครับแล้วก็ตกกลับลงมาอ่ะ จงหาระยะ r ครับระยะ r คือตรงนี้ฮะคือระยะนี้ซึ่งเป็นระยะในแนวแกน x เด็กๆเวลาหาระยะ r หาระยะในแนวแกน x ต้องหาว่า เอส เอ็กซ์ เท่ากับ เท่ากับอะไรฮะเท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ถูกไหม เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ยู เอ็กซ์ เนี่ยเราก็แยกเวกเตอร์ฮะ อ่านี่ตัวนี้แยกเวกเตอร์มา ตรงนี้เป็นมุมสามสิบตรงนี้ก็ต้องสามสิบด้วยครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น u cos theta คือ ux เนาะ ส่วนถ้าแยกขึ้นไปข้างบนครับเป็น uy ฮะคือ u sin theta นะครับ u sin theta อ่ะ u แล้วส่วนอีกอันหนึ่งที่จะต้องเอามาประกอบกันก็คือเวลาครับ เวลา เนื่องจากว่าแกน x มันหาไม่ได้แล้วมันมีอยู่สมการเดียวในการหา แกน x หาหาเวลาในแกน x ไม่ได้แล้วต้องไปหาแกน y ครับทีนี้แกน y ปุ๊บมันติดตัว v ใช่ไหมคือตัว u นั่นเองติดตัว u อยู่นะครับ แต่มันมีสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือว่า มันบอกว่า เออ มันสูงที่สุดจากพื้นเนี่ยเท่าไหร่ฮะ สูงที่สุดจากพื้นเท่าไหร่ฮะ สามสิบเมตรและแสดงว่ามันขึ้นเฉพาะโปรเจกไทล์เฉพาะก้อนหินนะมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดจากจุดเดิมของมันฮะจากจุดเดิมของมันมันขึ้นไปจุดสูงสุดเนี่ยมันคือยี่สิบเมตรถูกไหมครับ เราจะต้องหาตัวเวลาเออโทษหาตัว v ออกมาก่อน ต้องหาตัว v มาก่อน เพื่อจะไปหาเวลาได้ ใช่ไหมครับ ต้องใช้สมการที่ไม่มีเวลามาคิดอ่ะหนึ่ง หา v มาก่อน v ตัวนี้ก็คือตัว u นั่นเองนะครับหา v ที่เท่ากับ u ตัวนั้นแหละ อ่ะ v ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ก็คือตัว u ตัวนี้ หามาก่อน โดยใช้สมการว่า ความรู้ของโปรเจกไทล์ก็คือว่าณจุดสูงสุดครับ ที่จุดสูงสุดตัวนี้ ความเร็วของมันในแนวแกน y เนี่ยจะเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นศูนย์ปุ๊บมันจะขึ้นต่อไปอีก ถ้ามันถึงจุดสูงสุดแล้วแสดงว่า vy เป็นศูนย์แล้วก็เหมือนเราโยนก้อนหินขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไปในแนวดิ่งแนวดิ่งนะครับขึ้นไปถึงจุดสูงสุดความเร็วก็เป็นศูนย์เวลาเราโยนขึ้นไปก้อนหินจะเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงช้าลงจนมันหยุดแป๊บนึงแล้วก็ตกกลับลงมาถูกไหมอ่ะ โอเค เราก็ใช้สมการที่ไม่มีเวลาที่ไม่มีตัว t นะครับก็คือสมการว่า vy กำลังสองครับเท่ากับ uy กำลังสองบวก สอง g แล้วก็ sy อ่ะสมการนี้เนาะ ที่จุดสูงสุด vy เป็นศูนย์ นะครับแล้วก็ตัว uy ก็คือ u sin สามสิบยกกำลังสอง บวกสองค่า g ครับจริงๆต้องหาต้องดูว่าโจทย์อ่าโจทย์กำหนดมาให้ใช้ค่า g เป็นสิบแล้วก็แทน g เป็น สิบลงไปแต่ว่าเนื่องจากว่า g เนี่ยมันมีทิศลงอย่างนี้เนาะ อ่าแต่ u เนี่ยมันขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเป็นลบสิบ แล้วก็คูณกับ sy sy ก็วัดขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ เมตร ย้ายข้างสลับกันก็เป็น u กำลังสอง sin สามสิบเป็น หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองได้หนึ่งส่วนสี่นะฮะเท่ากับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่ร้อยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น u กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะและเด็กก็ถอดราก ได้ u เท่ากับ รูท หนึ่งพันหกร้อย นะก็คือ สี่สิบ เมตรต่อวินาที ได้ u เป็น สี่สิบ นะครับอ่าโอเค พอได้ u มาแล้ว เด็กก็เอาตัว u ตัวนี้นะครับไปหาเวลาได้ เอาตัว u ตัวนี้ไปหาเวลาได้ เพื่อนี่นี่นี่จุดประสงค์ของเราคือต้องหาเวลามาตรงนี้ถูกไหม อ่ะ u นี่เราหาได้แล้วเมื่อกี้ อันที่สองคือหาเวลาครับ หาเวลาจากไหนใช้สมการนี้ก็ได้ฮะ sy เท่ากับ uyt บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองนะครับเพราะเรารู้เรารู้ความสูงนะครับ ทีนี้ sy เนี่ย เอ่อเราอาจจะต้องเวลาที่เราใช้คือเวลาทั้งหมดถูกไหมฮะ นี่เวลาทั้งหมดจากนี้ถึงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นความสูงของมันจากตรงนี้ถึงตรงนี้ที่เป็นแกน y ครับก็คือสิบเมตร นะครับแต่มันวัดลงข้างล่างนะครับเพราะจุดเริ่มต้นอยู่ข้างบนจุดที่มันตกอยู่ข้างล่างเพราะนั้นวัดลงวัดลงตรงข้ามกับ u มันก็เลยเป็นลบนะครับ อ่า sy เราต้องแทนด้วย ลบสิบนะครับเท่ากับ uy คือ u sin สามสิบ คูณกับ t นะฮะแล้วก็ บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง g คือลบสิบ แล้วก็ t กำลังสอง แทนค่าลงไปเนาะสิบเท่ากับ สี่สิบคูณหนึ่งส่วนสอง สี่สิบคูณหนึ่งส่วนสองก็คือยี่สิบ t แล้วก็ลบ ห้า t กำลังสอง อ่าตรงนี้จัดรูปนิดนึงอ่ะเอาห้าหารตลอดก่อนก็ได้นะครับ ห้าก็เป็นลบสองเท่ากับ สี่ t ลบ t กำลังสองจัดรูปนิดนึง t กำลังสองลบ สี่ t ลบสองเท่ากับศูนย์อาจจะต้องแยกวงเล็บครับอ่ะแยกวงเล็บทีนี้พอแยกวงเล็บเสร็จปุ๊บเนี่ย แยกเป็นสองวงเล็บนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ย่อ เวลาทำโจทย์บางทีก็ต้องเอ่อ บริหารหน้ากระดาษนิดนึงนะฮะ อ่ะ คราวนี้อาจจะต้องแยกวงเล็บครับทีนี้ถ้าเกิดมันแยกวงเล็บไม่ได้ก็ต้องไปใช้สมการนะครับสมการ เอ่อ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เนาะ t เท่ากับลบ b บวก บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับ ก็เป็น ลบลบเป็นบวกถูกไหมสี่บวกลบ square root b กำลังสองก็เป็นสิบหกลบ สี่ a ก็คือหนึ่ง c ก็คือ ลบสอง ส่วนสอง นะครับ ก็เป็นสี่บวกลบ ข้างบน ก็เป็นสิบหก บวกเท่าไหร่นะสิบหกบวก แปด ส่วนสอง สี่บวกลบ สี่บวกลบ สิบหกบวกแปด สิบหกบวกแปดได้ รูท ยี่สิบสี่ส่วนสอง รูทยี่สิบสี่ ก็คือ สี่บวกลบ สองรูทหก ส่วน สองใช่ไหม อ่ะแล้วก็ตัดตัดมันจะได้ มันจะได้สองบวกลบ รูทหก สองบวกลบรูทหก ทันไหมฮะ มันจะได้สองบวกลบรูทหกทีนี้ เนื่องจากว่าตัวนี้คือเวลานะครับ มันจะมีคำตอบสองคำตอบคือสองบวกรูทหกกับสองลบรูทหกไอ้สองลบรูทหกติดลบใช้ไม่ได้ต้องใช้ t เท่าไหร่นะต้องใช้ t เท่ากับสองบวก รูทหก เอามาคิดนะครับและหนูก็ไปแทนค่าเข้าไปในสมการ แทนค่าเข้าไปในสมการ เอส เอ็กซ์ ครับ r เท่ากับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที ซึ่งเท่ากับ u cos สามสิบ แล้วคูณกับ t อ่ะที่เหลือก็แทนค่าลงไปทั้งหมดเลยแทน u ลงไปคือ สี่สิบแทน cos สามสิบ คือ รูทสามส่วนสอง แทน t ก็คือ สองบวกรูทหก นะครับ ก็ได้คำตอบออกมา คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ อ่ะสองตัดเนาะสองตัดสี่สิบแล้วก็คูณเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบ รูทสาม บวก หกสิบ รูทสอง เมตรนะฮะ อ่ะลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคิดเลขนะครับที่จะต้องแก้ปัญหาในในการ ทำโจทย์เนาะเพราะว่ามันก็มีหลักการมีขั้นตอนแต่เด็กๆลองนึกดูนะถ้าเกิดเราจะแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะต้องเริ่มจากการที่เราต้อง มองปัญหานั้นให้เจอก่อนนะว่าเขาต้องการอะไรนะครับอย่างข้อนี้คือต้องการหาตัว r นะครับ เขาต้องการหาตัว r ตัวนี้ อ่ะและตัว r มันคือปริมาณอะไรในโปรเจกไทล์ อ่ามันก็คือปริมาณ เอส เอ็กซ์ ถูกไหม มันก็คือ เอส เอ็กซ์ ทีนี้ไอ้เจ้าตัว เอส เอ็กซ์ นี่มันหาจากไหนเพราะ เอส เอ็กซ์ มันคือแนวราบแนวราบมีสมการเดียวคือสมการว่า เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที เพราะฉะนั้นที่เหลือต้องไปหาองค์ประกอบมันมาต้องไปหา ยู เอ็กซ์ มาต้องไปหาตัว t มาแล้วก็มาแทนค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็จะได้คำตอบออกมาเนาะค่อยๆคิดนะครับเพราะว่ามีโอกาสมากที่เราจะคิดผิดคิดพลาดนะครับและจะ ผิดคำตอบไปเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราทำด้วยความประมาทเราอาจจะ เเสียเวลาไปด้วยแล้วก็ได้คำตอบไม่ถูกด้วยนะครับโอเคนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นคร่าวๆของการเคลื่อนที่แบบโพรเจคไทล์หลักๆก็คือว่าเด็กๆต้องหาเวลาซึ่งเป็นตัวเชื่อมระหว่างแกน x กับแกน y ให้เจอนะฮะแล้วแก้ปัญหานะครับใช้สมการการเคลื่อนที่ ถ้าถ้าเป็นแกน x ก็มีสมการเดียว ถ้าเป็นแกน y ก็มีสมการการเคลื่อนที่ที่ต้องใช้ค่า g มาช่วยนะฮะ แล้วเอาเวลาเนี่ยเวลาจะใช้ได้ทั้งแกน x และแกน y เพราะว่าการเคลื่อนที่วิถีโค้งโพรเจคไทล์เนี่ยมันใช้เวลาร่วมกัน คือเกิดปริมาณในแนวแกน x และเกิดปริมาณในแนวแกน y ขึ้นพร้อมๆกัน ก็คือเวลาเท่ากัน โอเคนะครับ เราไปฝึกทำโจทย์ดูนะครับ เกี่ยวกับโพรเจคไทล์นะฮะ ถ้าฝึกทำโจทย์เยอะๆ เราจะเห็นแนวทางแล้วก็รูปแบบของโจทย์ที่แตกต่างหลากหลายนะครับ โอเคนะครับ ก็ อี พี นี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่ในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาฟิสิกส์กับอาจารย์พรเทพทองตั้ง ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ